I love TikTok
หยดน้ำตาที่คอยกุมมือฉันยามวิกาแม้ใจจะเจ็บจนทรมานก็ยังคงเก็บอาการไว้ได้ทุกครั้งที่บอกว่ารักเธอมันคงไม่มีความหมายแต่เอาแต่ซ้ำเติมและเธอก็เดินจากไป Yeah คอยภาวนาอยู่ตลอดถ้าเธอคิดถึงก็ขอแค่บอกไว้ก่อนสุดท้ายแล้วอย่าไปบอกใคร อ้อนวอนอธิษฐานให้ดาวที่ตกจากฟ้ามาขอให้เธอกลับมา อธิษฐานอีกสักเท่าไรจนดาวทั้งหมดจากฟ้าจะทำยังไงและเธอก็ไม่กลับมา Yeah ตกหมดฟ้าฉันยังรอเธออยู่ตรงนี้ เหลือแค่เพียงน้ำตาและฉันมีเพียงนี้เอ้ยเหลือไว้เพียงแค่หยดน้ำตาที่เธอได้ฝากดับรถก่อนนะพี่ สัญญาเธอจำได้เปล่าผมครับ yeah ฉันจำมันได้ไม่ลืม yeah เรื่องของเราทั้งคืน yeah ใครมันจะไปลืมมันได้
อืม โอ้สองพันแล้ว
yeah รักเธอมากเท่าไรยิ่งทำให้เจ็บช้ำไปทั้งใจ หลังจากนี้คงรักใครไม่ไหว
อ่ะ
ทุรนทุรายอยู่ดีทำใจไม่ได้อยู่ดี
ดีไม่เป็นนะครับทุกคน sorry ครับ อืม
yeah ทำใจไม่ได้การไม่มีเธอมันก็ไม่ง่ายเลย ถึงฉันมีเงินมาเท่าไรก็ไม่สามารถทำอะไรให้ฉันได้ไกลเธอ yeah ไม่รู้ทำไมแค่อยากเจอหน้าฉันยังไม่กล้าเลยมองดาวบนฟ้ายังกลายเป็นภาพเธอคงเป็นเพราะแพ้ถึงเธอไปมากเกิน ขอโทษที่ไม่เคยรับฟังน้ำซอฟเธอแค่อยากจะกับเธอได้สักวันคงเป็นเพราะไฟไม่คู่กับน้ำมันเส้นทางเรามันทับกันเราก็ไม่ได้รักกัน
เป็นไงครับทุกคน